แล้ว Shadow Ball มันปรับเป็นอะไรวะ
Shadow Ball กูปรับเป็นไม่มีดิกูไม่ได้ปรับเป็น Shadow Ball
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่า perk มันอะเปลี่ยนเป็นอะไร
ไม่รู้ว่าเหมือนจะ
อุ้ยด่านนี้ไม่ได้เล่นนานแล้ว
รีเวอร์เปิด โอ้ไม่ได้เล่นเฮียอะไรกูเล่นอะไรไปไม่ดิ
กูไม่ได้เล่นนานละไม่ได้เจอกันนานด่านมึงยังเหมือนเดิม
อ๋อเหรอ โอ้เฮียแล้วมึง
มึงเอาด่านตอนกลางคืนกูคืนมา
เมื่อไหร่ได้บ้างจะทำแบบด่านกลางคืนมาไว้เนี่ย
เออไอบอลแต่ว่าด่านนี้แม่งเหมือนในเรื่องสิงหาสับจัดเลยนะเว้ย
เหรอเฮีย
ใช่
กูว่าตัว stealth แน่เลยว่ะ
มีแววว่ะแล้วทุ่งข้าวโพดอย่างนี้นี่กูทำมินได้เลยนะอุ้ยสเตลพ่อมึงอะครับน้องชายพี่
ตัวอะไรอะ
ลินยามาโอกะ
เรียนชื่อเต็มอย่างนี้
ลินโนสุเกะมันเฟด พูดถึงเฟดนี่มีเฟดอะไรบ้าง skin เฟดอะไรอย่างงี้อะไรวะ
กูแอบ
ปั่นอยู่ตรง
บ้านเล็กกูแอบบ้านเล็กแค่นั้นละ
กูปั่นอยู่ตรง คูโบต้า
ปั่นที่โล่งๆดีกว่าเฮีย
เฮ้ย
เฟดไปไหนไม่รู้เฟดไปไหนไม่รู้
ซูเปอร์ไซย่าอุ้ย มึงเห็นมันยืนนิ่งไหม
ดูยาก
ไปไหนวะ
เฟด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 
ดูยากไว้ดูยากไว้ดูยากไว้
คุณยากเลยพูดไว้อุ้ยอุ้ยโอ้โหอยู่แถวๆตรงที่เดิมแหละไอ้เหี้ย
เฮ้ยยังอยู่เครื่องเดิมอยู่เครื่องเดิมเลย
อุ้ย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 มามามามันมาอ๋อไม่มาไม่มาไม่มาอยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็ก
ขี้เหมือน
มึงเหม่ออะไร
อุ้ย อ๋อไอ้เหี้ยตีลงคมเก็บ
เกือบแล้วกูหลังกูไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูเข้าตู้แมทเทพกูเข้าตู้แมทเทพแล้วไอ้เหมืองใกล้ๆตรงนั้นเลยมาได้ปะเออตรงมาเลยอ่า เอ้ยมาเลยตรงมาตรงมาเออเจอแมทเทพแล้วเจอแมทเทพแล้วคือกูอยู่ตู้นั้นเลยอ่ะ นี่แหละนี่แหละเออ
เอา
มันไม่โดนมันไม่โดนไม่โดนไม่โดน ไม่โดน
ไม้ต่อส่งไม้ต่อ
โอ้แล้วโอ้ย ว้ายว้ายเฟดหลักกู
ส่งไม้ต่อจริงส่งไม้ต่อจริง ฮิวหน่อยครับ
โอ้เชียดบรเกือบตายแล้ว
คนที่ปั่นอยู่ตรงนั้นน่ะ
บอส
เดวิดคิง
เฮ้ย ว้าว กูไม่น่าเข้าตู้เลยครับพี่ชาย
ไหวเปล่า วะ
กูไม่น่าเข้าตู้เลย
ไหว
พี่รอให้ผมวนก่อนก็ได้
เอาไปเถอะโอ้ยทำไรเหรอ
กลัวมันกลัวกูอะ
เฮ้ยโซของจริงของจริง
แม่งแขวนข้างบนมากู
งานนี้การนี้กู
ของจริงไม่เป็นลบเลย ไม่เป็นลบเลยมันไม่เห็นหลุดเลย ของจริงกี่โมง
ไปเอามันไม่แขวนมันไม่แขวนกูเฮ้ยช่วยด้วยบล็อกได้บล็อกได้โอ้
หลุดไม่ได้หลุดไม่ได้หลุดไม่ได้
ย โอ้ มึงไม่บอกว่าเฮีย
มันอยู่ตรงนี้วะ
ใครช่วยมึงอะภูมิ
เวงเวง
ช่วยดิช่วยดิช่วยดิกู
อยู่กันลืมล่ำอยู่กันลืมล่ำ
เข้าไปเล็กกูเข้าไปเล็กไอ้เหมืองมันเอามึงเหมืองมันเอามึงเอามึง
เฮ้ย โอ้ เชีย bro
ของจริงเอา
ไอ้เอาตีโดนกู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 
เอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนกู
เอาตายหาหมด
ของจริงนาฬิกาที่กูใส่อยู่นี่ไอ้เมืองกูจะหมดแล้ว เอ้
เออ
ยอุ้ย
เลย
เสี้ยววินาทีจัดเมื่อกี้นี้
เอ้ยไม่ไอคนที่จะโดนมันจะโดนซ้ำเลยไอ้เหี้ย
มันเอากู มันเอากูจริงเฮ้ย
ของจริ
ของจริง
ง
กูมีแทง ดูกู
<laughs> ว้าวเนี่ยเรียบร้อยว้าวเนี่ย
โอ้ย มึงจะพูดทำไมวะ
ไอ้เหี้ย กูน่าจะส่องไอ้เหี้ยเมื่อกี้จะได้ว่ะ
ไอ้เหมืองเราช่วยเหมืองไอ้เหมืองเราช่วย
ของจริง
โอ้ยเหี้ย
กูโดนไอ้เหี้ย
หนึ่งคนหนึ่งเครื่องไอ้เหี้ยแต่นี่สไตล์ฮะเลย
อยู่กูอยู่กูอยู่กู
ใครช่วยใครช่วย
กูสองคนแล้วกูกลายเป็นสองคนไปแล้ว
ใครช่วยใครช่วยดีกว่าใครช่วย
กูลองไปกูลองไป
โอเค
อยู่กูอยู่กูอยู่กู
เมื่อกี้กูส่องดีกว่าไอ้เหี้ย
อยู่กูอยู่กูช่วยเลยช่วยเลย
เออ
โอ้เหี้ย
เราต้องอย่าพูดไว้ว่าเราทำได้ ไม่งั้นเราจะทำไม่ได้
อยู่ซื่อ
อ๋อ เฮ้ยมันไม่มาเว้ยมันใจดีตัวเนี้ย
อยู่กูอยู่กูอยู่กู
พ่อไงสัตว์เอากูสองเฟส
อยู่ไหนอะซีโอเคกูเห็นอะไรเหี้ย
จะของจริง
อุ้ยเหี้ยเกือบถึงตัวมึงไอ้สัตว์
ไอเดวิดมึงจัดหน่อยดิให้มันรู้ซะบ้างว่าไผ่เป็นไผ่ ส่วนผมจะไปใช้ชีวิต แบบเรียบง่ายตามพื้นบ้าน
อยู่กู เปลี่ยนคนเล่นเปลี่ยนคนเล่นเปลี่ยนมือเปลี่ยนมือ
ๆอยู่ไหน
อยู่ไหมเทพ
อยู่บูนอยู่บูนอยู่บูนมา
กูไปกูไป มี
อุ้ยเหี้ยคมเกินไอ้เหี้ย
ด้านหลังมัน
มึงจะตีกูอ่ะมึงทำอะไรมึงเกรงใจชุดเลือดกูบ้าง
ไอ้หมามึงปั่นข้างนี้มึงปั่นข้างนี้เดี๋ยวกูกลับไปทำ
กูโดนแล้ว
อยู่บ้านฟ้า
กูอยู่เล้าหมูกูอยู่เล้าหมู
ก้าวข้ามเขาจะปวด
กูอยู่ตู้เล้าหมูอยู่ตู้เล้าหมูมาได้นะ
กูรอ save บอลได้ปะ
ไอ้ปั่นข้างนี้เดี๋ยวกู save เอง มึงต้องปั่นเลยปั่นเลย
หน้าต่างล็อกแล้ว
ไม่ได้กูอยู่ไม่ได้
อยากเป็นคน save
เฟด
ก็อยากเป็นคนที่ถูกรัก กูอยู่บ้านเล็ก
กูฉีกออกกูฉีกกูฉีกออกกูฉีกออกกูฉีกออก ไม่ได้นาที ไอ้เหี้ยที่สูงว่ะ
โอเคคลัช ไม่ได้พูดนานใช่ไหม
อยู่กู เชี่ยแตก
ไปอยู่
ตัวนี้มัน
โอ้
กำลังไปอยู่
ไอตัวนี้มันทำมึงพินปะเนี่ย
ยยัดแม่เอ้ย ลงไม้ลงไม้
ไอวันไอตัวนี้มันทำมึงพินปะเนี่ย
ลงไม้โอ้ยเหี้ยเอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แม่ง
โอ้โห
สูงจัดมองไม่เห็นเหี้ย
คือ แบบสามารถเสร็จพร้อมกันสองเครื่องได้เลยตอนนี้ ฆาตกรคือร้องโปรจัด
เฮ้ยมันยังแขนขาวยังแขนขาว
เฮ้ยจะหลุดแล้วจะหลุดแล้วจะหลุดแล้วบล็อกหน่อยบล็อกหน่อยบล็อกหน่อยจะหลุดแล้วจะหลุดจะหลุด
เฮ้ยบล็อกดิบล็อกดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเหี้ย ยังไม่หลุดไม่หลุด
อ๋อไอ้เหี้ยใครเรียกไอโชว์สปีดมาวะ
ไอ้หลุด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 จริงจริง ไอ้เหี้ยหลุดกูไปไหนอะ เอากูต่อ
เป็นไงกูบล็อกจับไอ้เหี้ยนึกว่าหมาแปลงร่าง
ส่วนกระแสไอ้ควายโง่
ปัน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 
สงสัยคืนนี้พระจันทร์เต็มดวงไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยกูต้องจ่ายไหมบ้านฟ้าแล้วเพื่อนมึง
จ่ายไปเลยจ่ายไปเลยจ่ายไปเลยเดี๋ยวกูยกใหม่ให้
จ่ายดีรออะไรอ่ะ ไอจ่ายบ้านฟ้าไม่เป็นไรแต่ว่ากูอยู่บ้านฟ้าไง
ยังไม่จ่าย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 เล่นต่อเล่นต่อ
โอ้ยคิงฮงจัดคิงฮงจับตายแน่ตาย
กูเนี่ย เออ เอาบอลต่อไว้งั้นกูกันต่อ
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง กูคานไม้กูคานไม้กูคานเยกูคานเยมึงกูคานเยกูคานเย
เฮ้ยมึงฮิวกูก่อนไอ้เหี้ย
มาล่อหน่อยมาล่อหน่อยมาล่อหน่อย
อยากไปโอ้
ให้ภูมิให้ภูมิไปไอ้ภูมิ
กู
เฮ้ย
จัดการดิ
หิวกูหิวกูหิว
ภูมิจัดการภูมิไอ้ภูมิไอ้ภูมิ
กูอยู่ไม้กูอยู่ไม้บ้านฟ้ากูอยู่ไม้บ้านฟ้า
กูไปดึงให้
มาแล้วกูตาย
ไอ้เหี้ยมันเจอไอ้ภูมิแล้วมันเจอไอ้ภูมิแล้วภูมิภูมิหนีไปภูมิไฟกลับมาไฟกลับมาบ้านเล็กไฟกลับมาบ้านเล็ก
กูเปไม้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 แล้ว
อุ้มเลยอุ้มเลยอุ้ม
ไอ้
หมู
แล้วอุ้ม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 แล้ว
ไอ้ไปรอพับไปรอพับพับทันปะพับทันปะ
ไอ้เหี้ยไม่ทันไอ้เหี้ยคนละฝั่ง
เอ้ยไม่ทัน
ไอ้เหี้ยไม่ทัน
เสร็จกูเสร็จเครื่องนี้กูขอร้องกูขอร้อง
เอาเสร็จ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 
กูขอร้อง
เฮ้ยไอ้เหมือนกับฮิวที่เดิมเหมือง
นี่มันจะเอากูแล้ว
แขวนแขวนแขวน
ยิบหายเข้าตู้แล้วเจอกัน
ถอยดิถอยดิ
ไปทางบุญไปทางบุญไปทางบุญเดินไปทางบุญเดินไปทางบุญแล้ว
ไอ้มันไม่เห็นมันไม่เห็นท่องไว้ไอ้เหมืองมันไม่เห็นมันไม่เห็นไอ้มันไม่เห็นจริง
มึงก็มาดิ
มันเดินไปฝั่งข้อกวัวมันเดินไปฝั่งข้อกวัว
มันไม่เห็นจริง
แน่จริงมึงก็เห็นดิแน่จริงมึงก็เห็นดิ
panic กู panic กู
มันเดิน
กูช่วยกูช่วย
panic
ไปฝั่งข้อกวัวมันเดินไปฝั่งข้อกวัว
กูช่วยกูช่วย
ได้
เฮ้ยไม่มัน fade มัน
กูไปหา
fade fade ออกไปแล้ว fade ออกไปแล้ว
กลับไปทางนั้นอ่ะ
ช่วยกูช่วยกูช่วย
อุ้ย
ไปฮิวบุญนะเข้าบุญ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 มึงเดินไปไหนวันนี้
ไอ้เหมืองไปฮิวบ้านมาเดี๋ยวกูยกมา
ไอ้เชี่ยมกลับมาวะ
เฮ้ยกลับมามันกลับมา
โอ้ยเฮียกูแตกวะเนี่ย
กูไปปั่นเครื่องเดิมนะ
เฮ้ยล่ามันไล่บอลมันไล่บอลไอ้เหี้ย
ภูมิฮิวนี่ภูมิฮิวนะกูจะตายโหงตายหาละ
กูนี่กูนี่
ไล่บอลมันไล่บอลมันไปทางเนินอ่ะไปทางแถวพวกมึงอ่ะระวัง
เอามาดิ
เห็นปะวะ
ยัง
เฟดมาเฟดมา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 ภูมิภูมิหลบไปภูมิเฮียแล้วภูมิโดนไอ้ภูมิ
อุ้ยมา
กู
โอ้
ไม่ใช่
โอ้ยเฮียเรียบร้อยเฮียภูมิ
ย
แม่งวิ่งหน้ากู
เฮ้ยแมวแมวแมวเอาใครอ่ะ
เอากู
เอาเหมืองเอาเหมืองเฮียเอ้ยเหมืองจะแตกปะเนี่ย
มันแวะมาฟันมันแวะมาฟันกูไม่มองหลังด้วยเมื่อกี้นี้
มากูมากูมา
กู
เฮียเอ้ย
กลัวกูกลัวเกินไปกูกลัวเกินกว่าที่จะสบตามัน
โอ้ย
แล้วกู
มึงทำเป็นเปล่าวะ
กระทืบบุญ
มึงทำเป็นเปล่าวะ มึงให้คนทำเป็นเขาทำดีกว่ามั้งไอ้สัส
ไอ้พวกเดี๋ยวเราไปปั่นกันเดี๋ยวปะ
เอ้า
มันไปนู่นมันไปเครื่อง
เหมือนมานี่ลงมานี่เดี๋ยวกูช่วยให้ไม่ต้องกูอยู่นั้นอยู่นั้นอยู่นั้นเดี๋ยวกูบล็อกให้เดี๋ยวบล็อกให้
เฮ้ย
เฮีย
มันจะซ้ำวันมาวุ่นกูไหมเนี่ย
ซุงกิซุงกิซุงกิซุกิ
ไอ้ภูมิมาปั่นกูมาภูมิข้างนี้ข้างนี้
E Q 3
โดนกูดิเอาเปิร์กัดฟันมาด้วยบอกเลย
งานเจอแฝดสยองไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมา
มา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 
มาเครื่องโอ้เชีย bro ไอกลัวมากเลย
ไอ้กลัวไอ้กลัว
ขอใช้เปิร์กหน่อยเถอะ
กูไปแล้วไอ้เหี้ย
อยู่กูอยู่กูอยู่กู
อยู่ไหนเพื่อน กูเห็นแล้ว
แล้วหมูมันยังไม่ได้กระทืบเลยอ่ะมึงจัดดิ กูปั่นอยู่ แมทเทพ ถ้ามึงถึงที่กูเปไม้ไปแล้วต้นเกม
โอเคโอเคจำได้กำลังไป
หนึ่งแผ่น อยู่ใกล้คูปต้าเลยนะเว้ย
อยู่กูอยู่กู เอามันกลับไปเครื่องเราไอ้ภูมิเมื่อกี้ที่เราจะปั่นกันอะ
โอเค
ปั่นอยู่แมทเทพ
แล้วตอนนี้ปลอดภัยอยู่
เฮียคันมืออะภูมิ
เฮ้ยมันไปกลางบ้านมันไปบ้านเล็กมันไปบ้านเล็ก
กูเข้าตู้นะบอล
เออ
ไปบ้านเล็กมันไปบ้านเล็ก
บอกเข้าตัวเอ้ยภูมิถ้ามึงโดดมึงต้องฉีกออกไปเลยนะเดี๋ยวกูรอให้
เฟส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 
ไม่มา
มาเฮีย
เฮ้ยมา
ภูมิมาภูมิ
กูอยู่ตู้กูอยู่ตู้
มา โดด
เจ้าอีกคิวสั่ง
งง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 ง
ชิปหายแล้วชิปหาย
เฮียแล้วไอ้เฮียภูมิไม่สัตว์
กลับไปปั่นกลับไปปั่น
กูไม่น่าไปสร้างความแรงแควนให้มันเลยว่ะ
อยู่ไหนอะ เฮ้ยมันหามึงไม่เจอภูมิ
อยู่คูปต้าเจอกูแล้ว
โอโยคูต้าโอเคคูต้า
คือเจอกูจริง
มีอย่างดีๆป่ะ
มีอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยแม่ที่อะไรเนี่ยเอาเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เมือง บอกมึงบอก
คุณปัญญาอ่อนปะครับเนี่ยโอ้ยโดนจริง
มึง เฮียไปรอบล็อกให้มันเลย
เหมือนไปบล็อกดิเหมือนบล็อกดิ
ลองไว้
ไอ้เดี๋ยวกูรอไปถอนสอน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 
มีไปทานหรือเปล่า เป็ด
ภูมิอยู่ไหนอะ
กูโกรธโอ้โห
โอ้ยเชี่ยโคตรไก่ไอ้สัตว์เอ้ยทันไหมว่าเหมืองทันไหม
มันเอาจริงหลอกล่อหน่อยดิกูมีลูกเองหลอกล่อหน่อยดิ
ได้
เออเออหลอกล่อหลอกล่อ
เฮ้ยเฮ้ยมันชักกระตุกเฮ้ยเฮ้ยมันเฟดมันเฟด โอ้เชิด
โอ้เช็ด
โอ้ยตายหมดตายหมดไปล่อล่อล้มให้หมดเลยล้มให้หมดเลย
ขออีกศพขออีกศพหนึ่งขออีกศพหนึ่งขออีกศพหนึ่งขอร้องขออีกศพหนึ่งกูจะลุกแล้ว
ไอ้ภูมิลุกไอ้ภูมิลุกไอ้ภูมิลุกเลยไอ้ภูมิลุกเลย
ลุกเร็วลุก ลุกเร็ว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 ไอ้เชี่ยภูมิมันไป
โอ้ เชิด เฮ้ยลุกแล้วไงต่อลุกแล้วไงต่อ
กูมีอดีตกูมีอดีต
ดูแล้วมันก็หนีไปดิ
มันเอาใครมันเอาใคร
หนีเลยหนีเลยภูมิ มันตามไปแล้วเอามันเอากูมาเอากู
เอาเชี่ยตายอ่ะโอ้ยเชี่ยคุยหมาเอ้ยเหี้ย
โอ้ยอะดรีนาลีน
ตายห้าบล็อกตายห้าบล็อก
เอาเฮ้ยลูกสองได้ไง
คุ้มไหมเนี่ย
ไปคอยเท่าไหร่วะ
โอ้มัน
เฮ้ยแต่ถ้ามันอุ้มคนหนึ่งอะเราก็ดึงได้
ภูมิเป็ด
เฟ
คนหนึ่ง
ไปดึงไอ้เหมืองขึ้นก่อนดึงไอ้เหมืองขึ้นแล้ววิ่งออกก่อนไอ้มันอุ้มมันอุ้มมันอุ้มมันดึงไอ้เหมือง
เป็ดใกล้เป็ดใกล้ เราก่อนนะครับ
อุ้มเคมา
มันดึงไอ้เหมือง เราบล็อก
ดึงกูดึงกูดึงกูดึง
เอ้ยมันโอ้โหมันแขวนนี่เลยว่ะภูมิ
เดี๋ยวกูไปดึงเดี๋ยวกูไปดึง
ไอ้เหมืองไปเหมืองไปเหมืองเหมืองไปเหมืองไป
ไอ้เหี้ยเปิดประตูยังอ่ะ
เฮ้ยเห็นหมดเห็นหมด
เหี้ยเอ้ยชิบหายกูตายโหงแล้วกูตายโหงแล้วกูตายจริงกูตายจริง กูตายแล้วกูตายแล้วเพื่อน
กูไอ้ภูไอ้เหมืองไปเปิดประตูเหมืองไปเปิดประตู
เฮ้ยมันเจอกูเฮ้ยเจอใครวะ
โอ้ยตัวแมนเนินนะ
โอ้มันเดินวนรอบเลยมันเดินวนรอบเลย
เอ้ยมึงเอ้ยให้มันเดินวนเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมันจะ
รอมาสิแม่รอมา
ไม่ทันแล้วฮิวไม่ทันแล้วบุญก็อยู่ไกลนู่นเลย
สักสองได้ไหม
ไอ้เหมืองเปิดประตูเหมืองเปิดประตูเหมือง
คือต้องให้ไอ้ซีโดน
กำลังไป
เดี๋ยวมึงกับกูมึงกับกู
ไอซีโดน
ใครโดน
ไม่
รอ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 
ตีออกใครโดนตีออก
ถ้า
อย่าเพิ่งรออย่าเพิ่งรอรอรอเหมืองรอเหมืองเปิดก่อน
คุณโดนไอ้เหี้ยเรียบร้อยไอ้เหี้ย
เอาช่วยดิช่วยดิ้
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ ย
โอ้ช้าเหี้ยช้าแล้วช้าแล้วภูมิ
ทันไหมทันไหม
โอ้ได้อยู่เพื่อนไป
แตก ภูมิแตกเหี้ยยังไงก็แตก
ขอบล็อกหน่อยดิขอบล็อกหน่อยขอบล็อกหน่อย ทันไหมอะ
ไปดิ
ไปเลยสวย
ภูมิอยู่หน้ามึง
เฮ้ยอ้อม
<laughs>
ว้าวเชียดได้อยู่เพื่อน
เฮียแล้วภูมิ
ประตูเนินนะ
ไอ้เมือง
มันไม่ตี
ไอ้เฮียเมืองบล็อกก็ไม่ได้ด้วยไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้โหโดนไอ้เหี้ย
โอ้เฮียเอ
เอาเลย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 
ออกเลยออกเลยออกเลย
้ยคุย
เอาเลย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 
นายคือฮีโร่ของฉัน ไอ้เฮีย
ไม่เป็นไรเพื่อนรัก
กูไม่พิวเหมือนกู
ไปเนาะ แจ็คสันเหมือ
สั่นมึง
คือมันออกไม่ได้คือกูไม่น่าล้มเลยไอ้เฮียเมื่อกี้จะดึงไอ้เหมืองก็ดึงไม่ได้ไอ้สัตว์ มันกลับมาไอ้เฮีย
ไม่เป็นไรทุกคน
โอ้ยเฮียอะไรไอ้สัตว์
มันก็คงมันเป็นชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้เว้ยมันตาม
เดี๋ยวผมตาย
จริงไอ้เหี้ย
นี้ต้องปล่อย
ทุกตาเลย
กูไม่ค่อยจะรอดหรอก
เขาคือฮีโร่ของเราต้อง
เนี่ยตอนนี้กูไม่โดนสักเฟสเลย
โอ้ย perk ครบเลยไอ้เฮียมีบาร์บีคิวด้วย
ไอ้เหี้ยถ้ามันแขวนในซีเลยเหมืองนี่เรามีเวลาเตรียมตัวอย่างมากมายเลยนะ
ใช่กูไม่โดนสักเฟสไงกูเก่ง
ก็เก่งจริง เก่งแหละเก่งแหละเออเก่งอยู่แหละ
เออเก่งจนเพื่อนตายหาตายโหงหมดอะ